ทายนิสัยจากกรุ๊ปเลือด สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาทายนิสัยตามกรุ๊ปเลือดของแต่ละคนกัน วันนี้จะเป็นกรุ๊ปเลือด A นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่มีกรุ๊ปเลือด A นั้นนิสัยตรงกับที่คุณรู้จัก หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีกรุ๊ปเลือด A อยู่แล้ว เรามาดูกันนะคะว่าเราทำนายไปนี่จะตรงหรือไม่นะคะคนที่มีกรุ๊ปเลือด A เขาบอกเป็นคนที่ไม่ชอบมีปากมีเสียงกับใคร ไม่ชอบทะเลาะหรือว่ามีเรื่องมีราวกับใครนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจเย็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่มีเลือดกรุ๊ป A นั้นเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยความที่ว่าเป็นคนไม่ชอบมีปากมีเสียง จึงไม่ค่อยโต้เถียงกับใคร ถ้าเกิดใครมาแสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับตัวเองนั้น ปล่อยได้เขาก็จะปล่อยผ่านทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง แต่โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับใคร เลยไม่ชอบเถียงกับใคร ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเอาข้อมูลมาผิดๆ แต่เขาก็ปล่อยให้พูดไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของคนกรุ๊ป A คนที่มีกรุ๊ปเลือด A ส่วนมากนั้นนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนที่เอาใจเก่ง และก็เป็นคนที่เห็นใจคนอย่างมาก ตามใจคนอื่นอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ถ้าเกิดคุณคบกับคนที่มีกรุ๊ปเลือด A นั้น เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาใจคุณเก่งมาก หรือถ้าเกิดคุณออกความคิดเห็นอะไรชวนไปไหน คนกรุ๊ป A จะไม่ค่อยขัดคุณประมาณนั้นนะคะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ เขาบอกคนที่มีเลือดกรุ๊ป A นั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะคิดอะไร เป็นคนที่เรียกกันง่ายๆว่าสำหรับหลายๆคนไม่ค่อยที่จะมีความคิดริเริ่ม ไม่ค่อยจะมีความคิดสร้างสรรค์เท่าไหร่ เขาจะเป็นคนที่เรื่อยๆเอื่อยๆ ที่จริงเป็นคนฉลาดมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นผู้หญิง ผู้หญิงกรุ๊ป A นี้จะเป็นคนที่ฉลาดมากๆ แต่เขาเป็นคนที่เรื่อยๆเฉยๆ ทำไปเรื่อยๆ ไม่เดือดร้อนใครเขาก็จะทำไปประมาณนั้นนะคะ ให้ไปออกความคิดเห็นหรือว่ายกมือขึ้นแสดงความคิดเห็นนั้นยากมากนะคะ สำหรับคนที่เลือดกรุ๊ป A ประมาณนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หญิงที่มีเลือดกรุ๊ป A นั้นส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวเก่งมากนะคะ งานบ้านงานเรือนนั้นผู้หญิงกรุ๊ป A เอาอยู่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องถ้าเกิดผู้หญิงกรุ๊ป A นั้นมีความรัก หรือสมมุติว่าถ้ายังโสดอยู่แล้วอยู่ๆมีแฟน เขาจะเป็นคนที่รักจริง รักแล้วก็ทุ่มเทมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่เจ้าชู้ด้วย คนกรุ๊ป A เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเป็นผู้ชายคนกรุ๊ป A เป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆนะคะ แต่ก็ไม่แสดงออกค่อนข้างที่จะถ้าเกิดไม่ถูกใจคนกรุ๊ป A จะนิ่งแล้วก็บึ้งตึงประมาณนี้นะคะ สังเกตดีท่าให้ดีเลย อีกเรื่องหนึ่งเรื่องรสนิยมของคนกรุ๊ปเลือด A เนี่ยนะคะ ที่มีกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ป A นี้เขาบอกเป็นคนที่มีรสนิยมดี แต่ก็ไม่ถึงกับหวือหวานะคะ โดยรวมแล้วน่ารัก แล้วก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจใครแล้วเขาก็จะไม่ค่อยแสดงออก สรุปแล้วคนกรุ๊ปเลือด A น่ารักนิสัยดี เอาใจคนรอบข้างเก่งประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ตรงไหมคะกับคำทำนายที่เรามีมาให้ชมแล้วก็ได้ฟังกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ